มีเหรอ
มีคนเหรอพี่
มีว่ะ
Watch out!
Watch out น่าจะมีว่ะ
มีในบ้านในบ้านในบ้านสวยพี่ ตัวเดียวนะตอนเนี้ย
เมืองปะใช่เมืองเทรดขึ้นมาปะ
ระวังเพื่อนมันด้วยนะพี่
น่าจะเมืองเทรดขึ้นมานะ
Marked a location.
ใช่ใช่ สายบ้านซื้อมียิง
สโมกปิดขวาให้นะ
Awesome.
ไปพี่
Awesome.
บ้านนี้นะพี่
Marked a location.
ต้นไม้เหลืองกูมีคนไหมบ้านซื้ออ่ะ
มี ยิงอยู่เนี่ย เล็งกูแล้วเนี่ย
มึงเฟดมาได้ไหมเอาโดนยิงด้วย
เราลงเขาไป
เพื่อนมึงต้องมาทางกู
ลงไปทางใดมัน
ตัง
ไปเล่นบ้านนี้ไหมพี่
มีไหม ตัง บ้านนามีไหมครับ
มีใช่บ้านที่ผมมามีใช่ไหมพี่
ไม่แน่ใจนะพี่ โอ้ยหลังยิงมาหลังยิงมาเขานู้นยิง
Marked a location.
สโมกให้
สองตัว
มึงวิ่งมากูสโมกให้
น้องหนึ่ง
ไปเพื่อน เฮ้ย
ทุกบ้านเอามาหมดเลย
ไปไหนเอารถไปแล้วเอารถไปอ่ะ
Someone has been here.
เพราะว่ามันเป็นอะไรอย่างเล็กๆที่มาเครื่องแห้ง ลืมดู
ผมปูสโมกเองนะพี่
ใครตกสโมกอ่ะใครปูสโมกอ่ะ
ผม
โอเค
เขาต้องเดินเข้าบ้านนั่นแล้วไง
เออจำเป็นว่ะ
ต้องเดินแล้วซ้ายซ้ายยิงดักไปแล้ว
กลัวอย่างเดียวกลัวเมืองขึ้นมา
เช็คเมืองเลย
กลัวฝ่าขึ้นมา กูวิ่งหลังท้ายสุดไงถ้ากูน็อกคือเมืองขึ้นมานะไม่ต้องชุบนะครับ
Watch out!
นอกวงละตัวหนึ่ง
Marked a location. Marked a location.
ได้พี่สวย วงเรา
ปิดได้ปิดให้ปิดให้ปิดให้
เดี๋ยวผมเช็คหลังให้เดี๋ยวผมเช็คหลังให้
Watch out!
โอ้วิ่งแน่นๆเลยนะ ตรงหินนะวิ่งมาบ้านนี้นะ หลังหินนะครับหลังหินหน้าผมเลย
Watch out!
มีหินนี่ตัวหนึ่ง
Marked a location.
ไม่เห็นตรงนี้มองไม่เห็น
เยาวชนอ๋อฮะ เออ อาจารย์
Marked a location. Watch out!
เดินแล้ว เฮ้ย โอ้โหเหี้ยไม่กระโดด เอาปืนนี่ยิงเฉยลูกซอง เวรกรรมเวรกรรม
มีมาอีกนะมีมาอีกตวง
พี่สั้นเลยพี่ เดี๋ยวให้เพื่อนผมมาแตะผม
มาละวิ่งมาช้าละ
คิดแล้วนะ
Marked a location.
หลังนี่มีตัวหนึ่ง
Marked a location.
อ้วนอ้วนอ้วนแต่กูในสมุก
โอ้โห
โอ้โห
ระเบิดว่ะ
ไปทีละสาม พี่แบสโมกได้นะเอ้า
Marked a location.
ไม่มีสโมกนะ
เลือดผมลด ว่าเทรดสโมกให้พี่เขาอะ
ผมเห็นละ
ระวังนะพี่ UMP มันหนักกันนะ พี่แต่เบอร์สามก่อนก็ได้ มันเหลือสองตี้
Marked an enemy's death crate.
มันเฟี้ยงไฟมาละ เบอร์สามไปชุบก่อนก็ได้เดี๋ยวผมแตะเออผมไอ้นี่ฮะ
Awesome.
ไม่ไหว
วนคานมาคานมา
แป๊บแป๊บแป๊บ
โอ้ ดูระเบิดซะด้วย
มีคนตายเอ้ยตายแล้วตายมีคนหลังหินนี่ตายแล้วนะหลังหินนี่ตายแล้วนะ
ครับครับครับ โทษทีโทษทีครับเบอร์สองโทษทีโทษที
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรพี่เล่นเลยครับ
แค่ทางสอง
มีเนินหน้ากับข้างล่างนะพี่เนินหน้ากับข้างล่าง
Awesome.
ผม drop ของให้แล้วพี่
Awesome.
ระวังเนินหน้ามันยิงพี่นะนั่น
Marked a location.
สวยพี่
สวยฮะเหลือตัวข้างล่าง
Marked a location.
ตัวนึง
ตัวหนึ่ง สวยพี่มันจะน็อกแล้ว
กำลังวิ่งขึ้นไปชุบแล้ววิ่งขึ้นไปชุบพี่
มันชุบอยู่พี่ ชุบอยู่ เอ้ยเราอย่ากดดันพี่เขา
เฮ้ยมันอยู่ในวงเอ้ยมันอยู่นอกวง มา สวย
Victory belongs to us. We're the best.